ว่าเขาเลยไป
ฮะ
จูโยงเยือนนะ
ไอ้บอกว่าไอ้บิ๊ก
โยนจำยา
มาตัวสีดอนี่แหละ ไทยมงคล
คือกาละแม่
ชื่อเล่นน่ะ นะสัตว์หลักหน้า
เอา
สัตว์เราดักของนอเลย
โอ้ย
นะไอ้เบื่อคือที่จะนักขโมยตัวให้ไงฮะ
เอาส่ง
ใส่ครีมมามุตี
ใส่ครีมด้วยบ่
ใส่ครีมมุตีเนาะ ใส่ครีมเลยนายตัวเจ้า
เออ แต่ซึ่งจำอยู่ละจาจำนี่ละ ลาโซบะซะเลยยุ่งว่าเซอร์
เออฮะลาขึ้นมานี้นะ จากเขาเนี่ยล้อสองเลย
สวัสดีครับก็อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้ คุณตาได้พาช้างพังอะไรครับคุณตานี่
พังบ่อทองครับ
ก้อนทอง
โอ้ก้อนทอง
ฮะ
พังก้อนทอง
พังก้อนทองนะครับ
ชื่อเล่นชื่อกาละแม
ชื่อเล่นชื่อกาละแมนะครับผม วันนี้
ช้างสาวอายุสี่สิบเอ็ดปี
จะพา อ่า พังก้อนทองนะครับครับผมเข้าไปหาสิริมงคลนะครับพ่อพันธุ์ของเรานะครับผม ให้ไปรักกันจีบกันนะครับดูว่าจะมีปฏิกิริยายังไงครับผม ตอนนี้ก็จะให้ดูใจกันก่อนนะครับผม
วันนี้
ให้ดูใจกันก่อนว่า จะเป็นอย่างไรครับให้สร้างความสัมพันธ์นะครับผม ให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะปล่อยช้างพังเข้าไปเลยนะครับ มันคุยทั้งมาพวกเราบ่
เอ๊ะ
บริหัวมั่ว
เอ๊ะเอ๊ะดูมาคุยเอ๊ะเลย
เอ้า
มาบุญหนึ่งกล้วยหนึ่งมาบุญหนึ่งมากล้วย ตาเลยตาเลย
ที่บอกตรง
อืม
โอ้ย โอ้ยมวย โอ้ย อือ
มา
โอ้ย
มาเมื่อคืน
เดินใส่มาส้มมองไหน
ออกตรงนั้นเนี่ยเขาทำ
อาจารย์สุ ของนอนนุ่ง ขัดตอนไหนเฮ้ย
ครับ
กวงน้อยย่องมือตะมือ
เออเออเออ ไม่ไปนี่
แต่ที่ก็แอบลองไงมาจะทอดย่อง
เออเฮ้ยไปจำจะลายังไงนี่
เออ
ในนี่บอกหรือจะลา
นั่นนี่ไม่กล้า
เดี๋ยวซอยย่อใครซอกซอกยาววันไหนเนาะใครยักซอกกับวันไหน
เออ ผมก็รอใหญ่ในพวกนี้
ซอยเต้ย่องอะเนาะตัวซอกเลยเหรอ
ยังใส่มาส้มเลย
ลากตัวมันเข้าในใจเลยเนี่ย
เออห้อยอยู่
เออนะครับคือตอนนี้ คุณตาเหมอนะครับผม ได้พาช้าง ทางก้อนทองนะครับช้างสาวนะครับผม ก็จะเอาเข้ามา ให้จีบกันรักกันกับ พ่อพันธุ์ของเรานะครับสิริมงคลในหนุ่มก้านยาวนะครับผม แต่ว่าวันนี้ให้เอามาศึกษาดูใจกันก่อนนะครับสร้างความสัมพันธ์กันก่อนนะครับ คงจะหลายวันนะครับผมคงจะหลายวัน เพราะว่าต้องให้เขา พูดคุยกันก่อนนะครับศึกษาดูใจกันไปก่อนนะครับกับช้างหนุ่มของเรานะครับวันนี้ เพราะว่า ทั้งคู่ก็ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนนะครับผม ก็ให้มาศึกษา ดูใจกันก่อนนะครับ วันนี้ให้มาอยู่ด้วยกันก่อนนะครับผมสร้างความสัมพันธ์กันไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการ ลามกอนาจารหรือว่าทำร้ายช้างทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม คือเราจะปล่อยให้ช้าง ก่อนที่จะรักกันจีบกันนะครับต้องให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะครับผมอ่าให้เขา สร้างความสัมพันธ์กันไปก่อนนะครับรักกันก่อนนะครับผม เออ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  เออกินด้วยกันกินด้วยกัน เออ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  เออ เนี่ยครับ ช้างพังก็เริ่มที่จะเข้ามาหานะครับผม สิริมงคลใจดีสิริมงคลไม่ทำอะไรครับ พ่อพันธุ์ของเราก็หัวใจหล่อมากครับผม สาวคนไหนเข้ามาหานี่ ไม่เคยทำร้ายนะครับ คุยกับเขาดีๆพ่อสุดหล่อ สิริมงคล อย่างที่กล่าวไว้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการ ลามกอนาจารหรือว่าทำร้ายช้างทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับก็คือ จะให้ สิริมงคลนะครับ กับพังก้อนทองนี้ได้อยู่ด้วยกันนะครับคลุกคลีกันไปก่อนนะครับผมสร้างความ สัมพันธ์ กันก่อนนะครับผม ต้องศึกษาดูใจกันไป หลายวันนะครับผมอาจจะหลายอาทิตย์นะครับ ดูเหมือนว่าช้างพังจะ เริ่มที่จะ กล้าที่จะพูดคุยกับสิริมงคลแล้วนะครับผมน่ารักมากเลยนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะได้ทำความสะอาดเก็บกวาดหลักช้างก่อนนะครับผม เป็นลำดับต่อไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดเก็บกวาด คือเข้าก่อนนะครับผม ได้สะอาดสะอ้านนะครับ ให้เขาอยู่ด้วยกันก่อนนะครับตอนนี้ เอา เออคุยกันไปก่อนนะ เอา เออ เออนะครับผม หลังจากที่ผมได้ทำความสะอาดนะครับ เก็บอึนะครับผม เก็บเศษขยะ ออกจากหลักช้างแล้วนะครับก็มาปล่อยให้ ช้างหนุ่มกับช้างสาวเขาได้รักกันจีบกันนะครับดูใจกันไปก่อนนะครับผม วันนี้นะครับ น่ารักมากเลยครับผมช้างจีบกันรักกันวันนี้นะครับสิริมงคล กับพังก้อนทองนะครับ อ่ารักกันครับอ้าว ดูใจกันไปก่อนนะ หลายๆวัน อ่าดูใจกันไปก่อนหลายๆวันนะคะ อ่าช้างรักกันนะครับผม ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการ ลามกอนาจารนะครับหรือว่า ทรมานช้างทำร้ายช้างแต่อย่างใดนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ครับผม ทางเจ้าของช้างก็ มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาช่วยดูนะครับผม เจ้าของช้างก็ได้นำ กล้วยขันห้านะครับผม ตามความเชื่อโบราณโบราณนะครับ มาให้ทาง ช้างพ่อพันธุ์ของเรานะครับสิริมงคลได้ขึ้นครูไว้ก่อนนะครับผม ก็ให้อยู่ด้วยกันรักกันกันไปก่อนนะครับวันนี้ ก็คงจะหลายวันนะครับผมศึกษาดูใจกันไปก่อนกินหญ้าด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เห็นมีโซ่นะครับมีปลอกขาก็เพื่อป้องกันอันตรายนะครับไม่ได้มีเจตนาใดๆนะครับผม ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการ ทรมานช้างหรือว่าทำร้ายช้างแต่อย่างใดนะครับ ป้องกันอันตรายทั้งคนทั้งช้างนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ อันนี้คือช้างจีบกันรักกันนะครับผม ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะครับ น่ารักมากเลยครับผม น่ารักมากเลย